เมื่อวันอังคารที่ 11 เมษายนที่ผ่านมา ณ ไซต์อบรม 3 มหารัตนวิหารคดคอ 13 วัดพระธรรมกาย คณะเจ้าภาพได้ร่วมถวายกองทุนภัตตาหารและน้ำปานะ สนับสนุนโครงการบรรพชาสามเณร ฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย พุทธศักราช 2566 โดยกราบนิมนต์พระครูปลัดวรวิทย์ ถิรปญฺโญ เป็นประธานสงฆ์นำประกอบพิธีกรรม พร้อมทั้งนำทุกท่านนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อเหมาะสมในการเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ จากนั้นกัลยาณมิตรฐนปกรณ์ เชาว์ช่วงโชติ และกัลยาณมิตรวรรณภา สุภวรรณ ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร ส่วนกัลยาณมิตรจันทร์ เขมรรัมย์ ตัวแทนกัลยาณมิตรสุนิสา เขมรรัมย์ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรจินตนา ลิปประเสริฐ ได้นำกล่าวคำถวายน้ำปานะ ซึ่งบรรยากาศงานบุญในครั้งนี้ ทุกท่านล้วนปลื้มปีติใจที่ได้มาเป็นเจ้าภาพสนับสนุนกองทุนถวายภัตตาหารและน้ำปานะแด่พระภิกษุสามเณร เพราะทราบถึงอานิสงส์ผลบุญอันยิ่งใหญ่ไพศาล ทำให้สมบูรณ์พร้อมด้วยสมบัติอันเลิศ ทั้งมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติเป็นต้นค่ะ
ได้เข้ามาร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร โครงการบรรพชาสามเณร ปิดเทอมเติมธรรม เป็นบุญใหญ่ เพราะพระภิกษุและสามเณรที่ได้ร่วมวันนี้ รวมแล้ว 600 รูป ปลื้มมากค่ะ เพราะไม่ใช่บุญนี้จะเกิดได้ง่ายๆ และสิ่งที่สองคือที่ปลื้มคือ การถวายภัตตาหารนี้เปรียบเสมือนกับให้เสบียงกับพระภิกษุและสามเณร ให้ท่านมีกำลังในการปฏิบัติธรรม เผยแพร่ธรรมะได้อย่างเข้มแข็ง และสุดท้ายคือการทำบุญเนี้ยทำให้เราได้อานิสงส์ค่ะ ก็ได้ไปเห็นสามเณรนะคะ แล้วก็พระภิกษุที่เป็นพี่เลี้ยงทั้งหมด 600 รูป ฉันภัตตาหาร ปลื้มค่ะ เพราะว่าเราเป็นผู้ถวาย แล้วก็สามเณรน่ารัก ท่านฉันอาหารอย่างสงบเสงี่ยมสง่างาม ซึ่งไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กเล็กๆ จะซน แต่ไม่ซนเลยค่ะ เป็นระบบเป็นระเบียบ แล้วก็ฉันอาหารอย่างเรียบร้อย ไม่ตกไม่หล่นไม่หกเลยค่ะ ปลื้มมากค่ะ ถือว่าเราได้ทำบุญใหญ่ค่ะ